Plus Platinum ค่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีทีจะมาแนะนำ power supply กันค่ะ ซึ่ง power supply รุ่นนี้นะคะ จะเป็นของคนที่ชอบสเปคสูง รุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Toughpower PF1 ARGB ค่ะ จะมีด้วยกัน 3 วัตต์นะคะ คือ 850 วัตต์ 1,050 วัตต์ และ 1,200 วัตต์ค่ะ ตัว 80 พัทนะคะ เป็น 80 พัท Platinum ค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของรุ่น Toughpower PF1 ARGB ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น 850 วัตต์ค่ะ มาแกะกันเลย ถุงสายไฟค่ะ และนี่ตัว power ค่ะ โอเค นี่ค่ะ power supply นี่ ด้านนี้นะคะจะมีโลโก้ชื่อรุ่นและวัตต์ค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นด้านในเป็นไฟ ARGB ได้เลย อีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นที่เสียบสายค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นสายไฟแบบ Full Modular ค่ะ คือสามารถถอดเสียบได้ทุกเส้นเลยนะคะ หมดปัญหาการจัดสายไฟแบบยุ่งยากเลย อีกด้านหนึ่งนะคะจะบอกถึงโหมดไฟและสีไฟค่ะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด power นะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็น Smart Zero Fan ค่ะ ซึ่งเราจะเปิดหรือปิดโหมดนี้ก็ได้ค่ะ Smart Zero Fan เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานค่ะ คือถ้าเครื่องของเราเนี่ยโหลดเกิน 40% นะคะ พัดลมถึงจะหมุน นี่ก็จะประหยัดพลังงาน ด้านนี้ก็พัดลมนะคะ ซึ่งเป็นไฟ RGB เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าสวยมากขนาดไหน นี่นะคะก็จะเป็นตอนที่เสียบไฟแล้วสวยงามเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟ ARGB 16.8 ล้านสีนะคะ โดยพัดลมด้านในเนี่ยจะเป็นรุ่น Ring Duo ค่ะ ซึ่งมีวงแหวน LED ถึง 2 วงนะคะ และมีไฟ LED นะคะ ทั้งหมด 18 ดวง สามารถปรับโหมดไฟได้ถึง 7 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wave Spiral Flow Heartbeat Ripple Full Light Spectrum นะคะ และหรือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยก็ปิดไฟได้นะคะ ซึ่งไฟ RGB อันนี้นะคะก็สามารถควบคุมได้ด้วยซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดค่ะ ได้ทั้ง ASUS นะคะ Aura Sync MSI Mystic Light นะคะ Gigabyte RGB Fusion และ ASRock Polychrome ค่ะ สวยงามค่ะ แบบนี้ นี่นะคะ ตัวโลโก้ชื่อรุ่นและวัตต์เนี่ยก็จะมีไฟแบบนี้เหมือนกัน ก็สามารถมองทะลุได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะได้รับ 80 พัทแพลตินัมด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องของการรับประกันนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Toughpower PF1 ARGB นะคะ มีการรับประกันยาวนานถึง 10 ปีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรองรับการให้บริการ TT Part ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นบริการ Power ตัวสำรองใช้ค่ะทำให้คุณนะคะ สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีสะดุดเลยค่ะ ค่ะยังไงก็ขอฝากตัว PF1 ARGB ไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขั้นตอนแรกนะคะก็คือลงทะเบียนค่ะ ซึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้ทั้งแฟนเพจ TT Part นะคะ โดยกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ หรือไปที่เว็บไซต์นะคะของ Thermaltake Thailand ค่ะ และเลือก Power Supply